ได้อ่ะ
ที่เรากด auto ออกก่อน
มีคนนอนแล้วใช่ไหมน่ะหรือว่าใครนอนวะน่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่พี่พี่กดกดกดนอนเฉย
พี่โสนอนเฉยๆพี่โสนอนเฉย
กดนอนทุกคนเลยใช่ปะ
ๆเอาแค่พระเอาแค่พระเอาแค่พระ
ๆอ่ะเอาแค่พระเหรอ
อืม
ที่เหลือยอมตายก่อนก็ได้นะ
ใช่ที่เหลือต้องยอมตายเฮ้ยตี้เรา
นอนนอนไปเลยพี่ลูกมันออกมาต้องรอลูกมันออกหมด
เหี้ยแล้ววิ่งมาหาผมด้วยไอสัตว์เอ้ย
พร้อมไหมครับ
พร้อมยัง
เดี๋ยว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 
กี้วิ่งรัวๆแล้วให้ให้ให้ลูก
ต้องดูลูกมันก่อนอ่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผม
เอาตีเลย
ลูกมันยังอยู่นะลูกมันยังอยู่นะ
ใช่ลูกยังอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยัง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 
คนละตี้คนละตี้
คนละคนคนละตี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ได้
ไอ้เหี้ย เอาเอานะเอานะเอา auto ออกก่อนนะ auto ออกก่อนนะ auto ออกก่อนนะ
พี่ฮิวให้ผมหน่อยดิพี่กดฮิวหมู่หน่อยดิ
ไปฮิวให้พี่ตูนก่อน กี้ฮิวก่อนพี่โสฮิวก่อน
พายุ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 
อ่า
ระเบิด
ถอยถอยพี่พี่พัดกดฮิวหมู่บ่อยๆพี่เพื่อนจะได้เลื่อน regen เยอะๆเออเพราะว่ามันโดนตีแรงมาก
ระเบิด
ไม่ได้ระเบิดขนาดนั้นธนูยิงได้ถ้าเป็น skill เนี้ย
ถ้าอยู่ตรงกลางมันจะดู
ผมเข้าไม่ได้เปิดไอ้พายุ
ธนูยิงได้แต่ว่าไอ้นี่ยิงไม่ได้ไหนอ่ะ
เข้าไม่ได้
เอาเลยเอาเลยผมโบกให้โอ้ยเฉียวนะโบกไม่มี
โอ้โอ้โหโอ้โห
พายุพายุพายุ
โอ้เกือบโดนเกือบโดนพายุ
ผมเกิน
ฮิวฮิว
แรงวะ
ไอฮิวหมู่ได้ฮิวหน่อยครับผมจะตายห่า
ใช่พี่กำลังรอ skill อยู่เนี่ย
ได้
น้ำน้ำน้ำหนักผมเกิน
ไม่เคยวิ่งวิ่งออกมา
โอ้โอ้โอ้เพราะผมโดนบอส
ไม่ทันแล้วพี่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แอดมันเริ่มไปก่อนละ
ตบที เกือบตายเลย
แอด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 ตีได้แอดตีได้นะ ถ้ามันเปิดเกาะแอดตีได้นะ
ตีได้เหรอ
ตีได้ตีได้
เลือดมันขึ้นดี
ได้เหรอเดี๋ยวลองให้มันตีดิ
ไม่เปิดเกาะเวทกับตีก็เข้าไม่ได้หมดเลย ตีไม่ได้เลย
เอาเหรอ
มายา เออ
ที่ผมนึกว่ามันมีผลแค่เฉพาะไอ้พวก
อ๋อ ไอ้เหี้ยกระตุ
ระยะไกลนะ
กกระตุกเอ้ย
ไม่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 ทั้งหมดเลยเนี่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 ย
เกือบไป
โบกไม่มีโบกไม่มี
เลือด
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
สวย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 
เอาเถอะวิ่งวิ่งกูตามไม่ทันหรอกเพราะกูเอาบัฟวิ่งเร็วมา
เออบ
อสวิ่งตามไม่ทัน
ผมไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
ตีได้เราตีได้เรา
ถอย
เอาให้จบเอาให้จบให้จบ
ค้าง
นิดเดียวนิด
ไอ้เหี้ย
จบได้นะเอาจบได้นะจบได้นะ
จบแล้วจบแล้วกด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 นอนตายกดนอนตายนั่น
อายุ
ลูกมันระวังนะลูกมันลูกมันเต็มเลย ระวังลูกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่กำลังวิ่งไปชุบ
วิ่งดีกว่าวะผมวิ่งวิ่งดีกว่าวะ
อุ้ยเหี้ยโอ้โหพอดี
กี้กดกดทิกเดได้เลยนะกี้กดเพย์เดได้เลยกี้
เมื่อกี้กดเพย์เดสพอดีเกือบไม่เกือบไม่รอด
กดได้เลย ลูกมันจะไม่สนใจ แล้วเดี๋ยวถ้าลูกมันจบแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยชุบไอ้ค่อยตื่น
กำลังไป
ก่อนก่อนหน้าเนี้ย เคยกดเพเดสแล้วมันโดนตีพอดีแม่งลุกเลย
แป๊บนึงนะเต๋าแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอา
ลูกมันตาย
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อนเดี๋ยวเต๋าค่อยขึ้น
ลูกมันตาย ลูกมันตายแล้ว
เอาเอาเอาเส้นเล็กก่อน
เดี๋ยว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 
วิ่ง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 
ก่อนวิ่งก่อน
วิ่งเลย
จังหวะนี้ดีถอย
มานาหมดเลย
ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
เฮ้ยขึ้นเดี๋ยวก่อนนะพี่อย่าเพิ่งขึ้นแป๊บนึง
เอาเจ็ดสิบเอ็ดมัน
รอฮิวก่อนรอฮิวก่อนรอฮิวก่อน
แป๊บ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 
ยังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้มันเบ่งอยู่เข้าได้แล้ว
เก่งลูกน้อง
ผมวกไม่ได้แล้วว่าผมวกไม่ได้แล้วมานาหมดว่ะ
นั่งครับนั่งเปิดทีนู่น
ไปไป
จบยัง
อัดกู
สองรอบ
อ่ะเอาคีโร่ใต้สัตว์
เฮ้ยไอ้แบงค์ตายปะเนี่ยอ๋อยังไม่ตาย
ยิงยิงยิง
ไม่นอน
เอ้ยเรื่องดีพี่เติร์น
โอ้
yes yes yes
เร็วรีบมา
ไอ้เหี้ยดีใจเหมือนการ์ดตกเลย